ตอนนี้ทุกคนสามารถติดตามข่าวสารเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับกองทัพบกไทยของเราได้ที่เว็บไซต์ อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย ในนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องราวข้อมูลที่น่าสนใจต่างๆเกี่ยวกับกองทัพบก ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารกิจกรรม หรือข้อมูลเกี่ยวกับหน่วยงานสวัสดิการต่างๆของข้าราชการทหาร และรวมไปถึง One Stop Service ที่จะให้ข้อมูลครบถ้วนเกี่ยวกับการรับสมัคร เจ้าหน้าที่ของกองทัพไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนายร้อย นักเรียนนายสิบนะครับผมอาสาสมัครทหารพราน และอื่นๆอีกมากมาย ยังไงก็ลองกดเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ รูปภาพการฝึกคลิปการฝึกคลิปยุทโธปกรณ์เจ๋งๆ อยู่ในนี้หมดเลย อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช กดเข้าไปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผม ในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับแผนการในการพัฒนานะครับผมอาวุธสุดล้ำนะครับผมอาวุธที่เหมือนหลุดมาจากเกม หลุดมาจากหนังไซไฟของกองทัพสหรัฐจะมาฝากทุกคนกัน เพราะเมื่อไม่กี่ปีมานี้เนี่ยนะครับผมองค์กร ดาป้า หรือหน่วยงานนะครับผมพัฒนาเทคโนโลยีสำหรับการทหารนะครับผมภายใต้กระทรวงกลาโหมสหรัฐได้ลงทุนนะครับผมในการเริ่มต้นพัฒนาอาวุธใหม่ เป็นการเอาปืนแคนนอนหรือปืนกลอากาศที่ติดตั้งอยู่บนเครื่องบินรบเนี่ยมาใส่ไว้ในขีปนาวุธนำวิถีปล่อยอากาศ หรือพูดง่ายๆเนี่ยก็คือการเปลี่ยนมิสไซล์ให้กลายมาเป็นปืนกลนั่นเองนะครับ โปรเจกต์นี้มีชื่อว่า Gunslinger เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเรามารับชมรับฟังเรื่องราวของมันกันเลยดีกว่านะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาไม่นานนี้เนี่ยนะครับผม ดาป้า หรือ Defense Advanced Research Projects Agency ซึ่งเป็นหน่วยงานด้านการวิจัยและพัฒนานะครับผมอาวุธของทางกระทรวงกลาโหมสหรัฐได้มีเป้าหมายในการจะพัฒนาสิ่งที่ถูกเรียกว่า Unmanned Flying Gun หรือปืนที่สามารถบินได้แบบไร้คนขับ เพื่อเอามาใช้ในปฏิบัติการทางทหาร ไม่ว่าจะเป็นปฏิบัติการทางอากาศต่างๆ อย่างเช่นการใช้งานในการบินขับไล่ หรือโจมตีเป้าหมายภาคพื้น ด้วยงบประมาณเริ่มต้นนะครับผมทั้งหมดอยู่ที่ สิบสามจุดสองเจ็ด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ก็เรียกได้ว่าอยู่ในเฟสแรกนะครับผมเฟสของการออกแบบและวิจัย อาร์ แอนด์ ดี ออกมา โดยที่มันเนี่ยก็ถูกเรียกว่าโปรเจกต์ Gunslinger นั่นเอง คอนเซปต์คร่าวๆในตอนนี้เนี่ยนะครับผมถ้าพูดง่ายๆเนี่ยมันก็คือการผสมผสานกันระหว่างนะครับผมปืนกลอากาศที่ติดตั้งอยู่บนอากาศยานต่างๆนะครับผมที่ใช้ในกองทัพสหรัฐกับนะครับผมขีปนาวุธนำวิถีปล่อยอากาศ โดยที่ด้วยความที่มันเป็นอาวุธใหม่แบบนี้เนี่ยคอนเซปต์นี้เนี่ยนะครับผมเลยเป็นเรียกได้ว่าคอนเซปต์ Pioneer นะครับผมเป็นคอนเซปต์ที่ยังไม่มีข้อจำกัดยังไม่มี requirement เป็นการที่ให้ทาง DARPA เนี่ยนะครับผมสำรวจความเป็นไปได้ และขีดความสามารถของอาวุธใหม่ประเภทนี้ ว่ามันจะทำอะไรได้บ้างนั่นเอง ด้วยเหตุนี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยนะครับผมยังไม่สามารถรู้สเปคที่ตายตัวของมันได้ไม่ว่าจะเป็นขนาดของขีปนาวุธหรือปืนที่จะถูกเอามาใช้รวมไปถึงนะครับผมอากาศยานที่จะสามารถ ติดตั้งนะครับผมและใช้งานอาวุธประเภทนี้ได้ หรือรวมไปถึงนะครับผมว่าการใช้งานของมันจริงๆเนี่ยจะสามารถเอาไปใช้ในปฏิบัติการแบบไหนได้บ้าง แต่เขาเนี่ยตั้งโจทย์กันไว้แค่ว่าต้องสามารถนะครับผมใช้งานในปฏิบัติการของการบินขับไล่บินสกัดกั้นและรวมไปถึงโจมตีเป้าหมายภาคพื้นได้ เป็นแบบ Multi Mission Support นั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นการเปิดประตูความเป็นไปได้ใหม่ของอาวุธที่อาจจะถูกใช้ในอนาคตอันใกล้ โดยทั้งกองทัพอากาศและกองทัพเรือสหรัฐ โดยที่ทาง DARPA เนี่ยนะครับผมได้ออกมาบอกว่าโปรเจกต์ Gunslinger นี้เนี่ยนะครับผมจะต้องสามารถใช้งานในภารกิจพิเศษอีกอย่างหนึ่งได้นั่นก็คือภารกิจ Counter Insurgency หรือภารกิจการต่อต้านการก่อความไม่สงบ พอมาแบบนี้เนี่ยนะครับผมก็สามารถทำให้เราวิเคราะห์อย่างปลายเปิดกันได้ว่าความเป็นไปได้ของการพัฒนาอาวุธประเภทใหม่นี้เนี่ยนะครับผมจะไปในทิศทางไหน อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับผมอาจด้วยความที่มันเป็น missile ที่ผสมกับปืนกลอากาศหรือ fighter cannon นะครับผมของพวกเครื่องบินรบ เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่ามีโอกาสที่จะเป็นปืนประเภทไหนบ้าง ที่มีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุด สาม อย่างเนี่ยนะครับผมที่เป็นปืนที่ใช้งานกับอากาศยานรบอยู่แล้วเนี่ยนะครับผมก็น่าจะมี สาม รุ่นด้วยกัน รุ่นแรกเนี่ยนะครับผมจะเป็นขนาดเล็กสุด อย่างปืนกลอากาศ เอ็ม หกสิบเอ็ด Vulcan ที่ใช้กระสุนขนาด ยี่สิบคูณหนึ่งร้อยสอง มิลลิเมตรซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นปืนกลอากาศรุ่นเก่านะครับผมที่ใช้งานกับอากาศยานอย่างเช่น เอฟ โฟร์ Phantom แต่มันก็มีความเป็นไปได้นะครับผมที่ทางกองทัพสหรัฐเนี่ยนะครับผมจะพัฒนาปืนกลอากาศขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตรขึ้นมาอีก เพื่อใช้งานโดยเฉพาะนะครับผมกับโปรเจกต์ Gunslinger นี้ เพราะอะไรกันกระสุนขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตรเนี่ยอาจจะไม่ใหญ่พอเมื่อเทียบกับปืนกลอากาศรุ่นอื่นๆที่ใช้กันในปัจจุบันนะครับผมแต่กระสุนขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตรเนี่ยเป็นกระสุนที่มีขนาดเล็กที่สุดเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆ นั่นแปลว่าขีปนาวุธติดปืนอันนี้เนี่ยจะสามารถบรรจุกระสุนได้มากกว่า และเรียกได้ว่านะครับผมปืนกลอากาศเนี่ยเป็นอาวุธที่มี rate of fire ในการยิงนะครับผมที่สูงมากๆ อย่างปืนกล Vulcan นี้เนี่ยนะครับผมมี rate of fire อยู่ที่ หกพัน นัดต่อ หนึ่ง นาที นั่นก็แปลว่านะครับผมวินาทีหนึ่งเนี่ยมันสามารถพ่นกระสุนออกไปได้ร้อยนัด ซึ่งถ้าเกิดเป็น missile ประเภทปล่อยอากาศเนี่ยมันน่าจะมีน้ำหนักที่ไม่ได้มากสักเท่าไหร่ และน่าจะบรรจุกระสุนไปได้ไม่เยอะนะครับทำให้การใช้งานกระสุนขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตรยังคงเป็น choice ที่อาจจะเป็นไปได้อยู่นะครับผมต่อมานะครับที่รุ่นถัดไปใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับผมด้วยขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตรหรือ ยี่สิบห้าคูณหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด อย่าง จี เอ ยู สิบสอง ที่ถูกใช้งานนะครับผมอยู่ในเครื่อง เอฟ สามสิบห้า นั่นเอง จี เอ ยู สิบสอง เนี่ยนะครับผมมีความน่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งเพราะมันเป็นปืนกลอากาศที่ถูกเลือกมานะครับผมให้ติดตั้งนอกจากจะเป็นเครื่องรุ่นใหม่อย่าง เอฟ สามสิบห้า แล้วเนี่ยมันยังถูกใช้งานนะครับผมในพวกเครื่อง gunship ต่างๆ อย่างเช่นเครื่อง เอ ซี หนึ่ง ร้อยสามสิบ ในหลายรุ่นนะครับ ซึ่ง จี เอ ยู สิบสอง ยู Equalizer ที่ติดตั้งบนเครื่อง เอ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ยมันเป็นปืนกลอากาศก็จริงนะครับผมแต่มันถูกออกแบบและสร้างดีไซน์มาให้ใช้งานในการโจมตีเป้าหมายภาคพื้น เพราะฉะนั้นตัวเลือกของ จี เอ ยู สิบสอง เนี่ยนะครับผมเลยเป็นหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับผมที่มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะถูกนำมาใช้ เพราะตามโจทย์ของโปรเจกต์ Gunslinger เนี่ยนะครับผมมันจะต้องเป็นอาวุธ missile ติดตั้งปืนกลที่สามารถใช้งานได้ทั้งภารกิจในอากาศและโจมตีภาคพื้น และเช่นเดียวกันนะครับผมมีการเอาไปใช้งานในป้อมปืนต่างๆของยานพาหนะที่ใช้บนบก ยานเกราะต่างๆเนี่ยก็จะใช้กระสุนประเภทนี้ด้วย ซึ่งกระสุนประเภทนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมีการแบ่งแยกย่อยหลายประเภทเข้าไปอีกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกระสุนเจาะเกราะ กระสุน High Explosive กระสุน Sabot ยิ่งทำให้มันนะครับผมเหมาะมากกับการใช้ในภารกิจ Multi Mission Support นั่นเองนะครับและตัวเลือกสุดท้ายเนี่ยนะครับผมที่มีโอกาสเป็นไปได้เนี่ยก็คือกระสุนขนาดนะครับผม สามสิบมิลลิเมตรซึ่งที่มันมีความเป็นไปได้มากที่สุดเนี่ยเพราะอะไร เพราะมันเป็นกระสุนสำหรับนะครับผมปืนกลอากาศที่มีอานุภาพการทำลายล้างที่สูงที่สุด และก็ได้ถูกเลือกนะครับผมให้ไปใช้งานกับเครื่องบินรบที่ขึ้นชื่อว่าเป็นนักล่ารถถังอย่าง เอ เท็น Thunderbolt ทู นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่ากระสุนขนาด สามสิบมิลลิเมตรเมื่อเอามาเทียบกันกับกระสุนขนาด ยี่สิบมิลลิเมตรเนี่ยมีขนาดที่ต่างกันกว่าเท่าตัว ถึงแม้ว่ามันจะมีอานุภาพในการทำลายล้างที่สูงที่สุดแล้วเนี่ยนะครับผมยิงเจาะรถถังเจาะอะไรได้สบายๆ แต่ด้วยขนาดที่ใหญ่ของมันเนี่ยอาจจะทำให้เกิดปัญหานะครับผมของจำนวนกระสุนที่สามารถติดตั้งไปในระบบอาวุธ Gunslinger ได้ แต่ก็ไม่ใช่จะเป็นไปไม่ได้สักทีเดียวเลยนะครับผมเพราะตอนนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้คอนเซปต์ของการใช้งานมันว่าคอนเซปต์ของการใช้งานเจ้า missile นี้เนี่ยจะเป็นยังไง มันจะถูกปล่อยออกไปนะครับผมด้วยความเร็วเท่ากับขีปนาวุธปกติ เพื่อติดตามนะครับผมอากาศยานรบของศัตรู และทำการสาดกระสุนปล่อยออกไปชุดเดียว ซึ่งก็อาจจะได้เพียงแค่ไม่กี่สิบนัด แต่ด้วยการคำนวณของ เอ ไอ และระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยเนี่ยอาจจะทำให้กระสุนชุดนั้นเนี่ยนะครับผมโดนเป้าหมายอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมอาจจะเป็นระบบของการยิงอย่างแม่นยำทีละนัด ไม่เน้นจำนวนแต่เน้นจังหวะที่เหมาะในการยิงออกไป หรืออาจจะเป็นทั้งสองแบบอาจจะเป็นแบบ programmable นะครับผมตั้งโปรแกรมได้ทำให้สามารถใช้งานเลือกประเภทของกระสุน อาจจะเป็นกระสุนหัวระเบิด หรือกระสุนที่เอาไว้ใช้ยิงเป้าหมายภาคพื้น มีการปรับความเร็วนะครับผมของตัวขีปนาวุธให้เหมาะสมกับภารกิจได้ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะอย่างที่เราบอกตอนนี้เนี่ยไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดเพราะไม่ได้มีข้อมูลอะไรเปิดเผยออกมาอีกเลย มันเป็นเพียงแค่การนะครับผมเริ่มต้นเข้าไปเปิดประตูสู่คอนเซปต์ของอาวุธใหม่ประเภทนี้โดย DARPA เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับอาวุธประเภทนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะหามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลย น่ากลัวกว่าโดรนพิฆาตเนี่ยนะครับผมก็คงจะเป็น missile ติดปืนกล สามสิบมิลลิเมตรเนี่ยแหละ ท่านผู้ชมคิดกันว่ายังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะครับในวันนี้ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนเนี่ยผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับไปแล้วครับผม bye bye ครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับหากท่านผู้ชมสนใจลงโฆษณาหรือติดต่อเป็นสปอนเซอร์ สามารถทำได้ผ่านทางช่องทางเพจ Facebook History World โลกประวัติศาสตร์ หรือช่องทางติดต่ออื่นๆด้านล่างในช่อง Description ได้เลยนะครับ